ใครที่ชอบกินบราวนี่ วันนี้เรามาทำคุกกี้บราวนี่กรอบอร่อยกันค่ะ สูตรนี้มีวิธีทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่ ดาร์คช็อกโกแลต แป้งสาลี น้ำตาลทราย อัลมอนด์สไลด์ เนยเค็ม กลิ่นวานิลาและผงฟู เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ นำดาร์คช็อกโกแลตและเนยเค็มไปละลายก่อน ถ้าใครใช้เนยจืดก็ได้นะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะนำไปละลายโดยการตุ๋นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้ววางภาชนะลงไปแบบนี้ คนผสมให้ช็อกโกแลตเข้ากันดีกับเนย คนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่นานก็จะเข้ากันดี ได้ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ต่อไปมาผสมกันเลยค่ะ ใช้ไข่ไก่สองฟอง ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบกรัม คนผสมจนน้ำตาลละลายดี กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลาจะช่วยดับคาวกลิ่นไข่ นอกจากนี้ยังช่วยชูกลิ่นช็อกโกแลตให้หอมขึ้นด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่ผงโกโก้ค่ะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลตล้วนๆรับรองอร่อยมากๆเลยนะคะ พอคนผสมจนน้ำตาลละลายดีแล้ว ก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เทลงไปได้เลยค่ะ สำหรับสูตรและส่วนผสมจะวางไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ คนผสมจนเข้ากันดี ต่อไปก็ใส่แป้งได้เลยค่ะ ใช้แป้งสาลี ห้าสิบ กรัม ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เสร็จแล้วเทใส่อ่างผสมได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันดี ตอนนี้เราก็ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้ว เราจะนำไปใส่ตู้เย็น พักไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้เนื้อคุกกี้ของเราเซ็ตตัว เวลาตักจะได้ตักง่ายค่ะ ต่อไปมาเตรียมถาดสำหรับจะอบกันค่ะ ใช้น้ำมันทาที่ถาดและกระดาษไขเล็กน้อย หรือถ้าใช้ถาดแบบนอนสติ๊ก ก็ไม่ต้องทาน้ำมันเลยค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ตักขนมใส่ถาดได้เลยค่ะ ตักชิ้นเท่าๆกันแล้วโรยธัญพืชตามชอบ สำหรับอันนี้จะโรยเป็นอัลมอนด์สไลด์ ทำเองกินเองโรยจุกๆแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้จะได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชิ้น ระหว่างนี้ก็ไปวอร์มเตาอบได้เลยนะคะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศา นำเข้าเตาอบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตอนนี้คุกกี้บราวนี่ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ พักไว้ในตะแกรงให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะเก็บใส่ภาชนะ กรอบอร่อยเก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุกกี้บราวนี่กรอบอร่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ